ไส้ขนมจากทางโรงงานนะคะเชิญได้เลย
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ
มีเลือกเยอะนะคะ
ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีงานขายของเนาะ
ขนมเปี๊ยะนะคะมีให้เลือกเยอะแล้วก็มีขนมเปี๊ยะที่เป็นไส้ผลไม้ไทยด้วยนะคะอยู่ฝั่งนู้น
อันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศ นะประมาณนี้ มีของขาย อันนี้คือเป็นงานของ
มี ทุเรียนมีลำไยมีมะม่วงมีเยอะมากใครสนใจอยากมาลอง
กรมการค้าภายในนะครับ
ทานขนมเปี๊ยะไส้ต่างๆ
Farm Outlet นะ ศูนย์จำหน่ายสินค้า
original ดั้งเดิมพื้นฐาน
เกษตรชุมชน
basic ทั่วไปหรือว่าจะเป็นขนมเปี๊ยะไส้ผลไม้ไทย
อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปเดินดูบรรยากาศด้านล่างกันว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับไปไปดูด้านล่างดีกว่า
เชิญได้เลยนะคะที่ร้านขนมได้เลยตรงนี้บอก
นี่ตอนนี้เราลงมาด้านล่างแล้วนะครับ
ไม่
ก็มาเจอกับ
ด้วย
ร้านขายผักนี้เลยทุกคน
ดีมากนะคะ
โอ้
ด้วยมีกลิ่นโยเกิร์ตนะคะเด็กๆ
ขายผัก ผักปลอดภัยถุงละยี่สิบบาทนะครับ
ได้รสสัมผัสแบบธรรมชาติปรุงรสชาติแต่งรสชาติมาให้แล้วนะคะ
มีอันนี้ด้วยฮะมีแบบ ฟักทอง
เป็นรสแบบผลไม้อร่อยเลยแล้วก็มีขนม
คะน้า มีแบบผักบุ้งเนี่ย
ค่ะอบเซี่ยงไฮ้จากปลาเผาเลยนะคะใครอยากรับประทาน
มะเขือเทศก็มีนะฮะ มีผักกาดอะไรต่างๆนานาเนี่ยถุงละยี่สิบบาทบวบก็มีทุกคน
นะคะที่ อีกหนึ่งร้านนะคะร้านนี้มาจากชัยนาทนะคะสวนส้ม
ถุงละยี่สิบยี่สิบ โอ้เยอะมาก มาด้านนี้มาด้านนี้ ด้านนี้ด้านนี้มีแบบ
รับประทาน
ผัดไทยผัดหมี่ไทยยวนห้าสิบบาทนะฮะ
อร่อยแนะนำร้านนี้
มีลาบหัวปลีด้วยไม่มีเนื้อสัตว์เป็นมังสวิรัติหกสิบบาทนะครับ
พันทองดีส้มโอพันขาวที่จำหน่ายแต่ร้านนี้จะเป็นร้านเดียวที่จำหน่ายส้มโอพัน
น้ำมะขามป้อมก็มีสามสิบห้าบาทนะฮะ นี่ด้านนี้เผือกหอมนึ่งอุ้ยเผือกหอม
กวานะคะมาจากจังหวัดชัยนาทนะคะร้านอยู่ตรงข้ามนี่เลยแหลมเจริญซีฟู้ดใกล้ๆกับจุดหมุนวงล้อ
เผือกน่ากินมาก เผือกหอมนึ่ง เผือกหอมนึ่งหกสิบบาทนะครับ
นะคะเดินเข้ามาได้นะคะเขาจะมีแบบจำหน่ายทั้งยกลูกนะคะเป็นชั่งกิโลแล้วก็มีจำหน่ายแบบแกะแล้วพร้อมรับประทานนะคะ
นี่มีด้านนี้ มะขามป้อมทุกคนนี่มีมะขามป้อม แล้วก็ อันนี้ก็จะมีเหมือนกัน มะเขือเทศผักสลัดปลูกดิน
รวมไปถึงเนี่ย พิเศษอยากจะแนะนำอันเนี้ยมาก่อนรีบซื้อหมดไวมากนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเราขายที่สุดนะคะเซ็นทรัลเวสเกตมาเชียงวัน
นี่ผักสลัดปลูกดินหกสิบบาทสองถุงหนึ่งร้อยนี่มีแบบว่าเยอะแยะเลยสินค้าเกษตร สมอคลุกชะเอมมะขามป้อมแช่อิ่ม
ตัวนี้หมดตั้งแต่สองวันแรกขนมเปี๊ยะหน้างาไส้ส้มโอพันขาวแตงกวา
มะม่วงหาวมะนาวโหแช่อิ่มนะฮะ เยอะแยะเลย
หมดตั้งแต่สองวันแรกแล้วของไม่มีเติมเลยลูกค้าให้การตอบรับดีมากเพราะฉะนั้นค่ะใครอยากรับประทานรีบซื้อเลยเขามีจำนวนจำกัดนะคะนี่
นี่ อันนี้คือเขาชื่อว่าร้านตลาดหัวปีของฝากสระบุรีนะครับ ก็จะมีแบบว่าของแบบเยอะแยะเลย มะขามป้อมสามสิบห้าบาทเองนะทุกคน
ขนมเปี๊ยะหน้างานะคะไส้
เยอะแยะเลยใครอยากได้อะไรก็ลองแวะมาได้เลยนะฮะ
เอ่อ นะคะสนใจแวะได้เลย
มาด้านนี้ก็จะมีคุกกี้กระเจี๊ยบนี่ไงคุกกี้ธัญพืชนะครับห้าสิบเก้าบาท
และราคาไม่แพงนะคะเริ่มที่สี่สิบ สี่สิบแปดสิบ
อันนี้จะเป็นแบบว่า
ไซส์ใหญ่ก็คือร้อยห้าสิบบาทนะคะใครสนใจ
เอ่อกระ กระเจี๊ยบแดงนะกระเจี๊ยบแดงแห้งนะฮะ
ฝากอุดหนุนด้วยนะ อีกหนึ่งร้านสุดท้ายฝั่งนี้เลยนะคะจะจำหน่ายในส่วนของตัวข้าวนะคะตรงนี้ก็จะมีข้าวอินทรีย์นะ
แล้วก็มีแบบว่า สามเกลอนะครับมีมะตูมแห้งด้วยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ ใครอยากได้แบบ
เป็นตัว
มะตูมไปทำน้ำมะตูมเนี่ยมาที่งานนี้ได้เลยนะเจ็ดสิบเก้าบาทกระเจี๊ยบน้ำกระเจี๊ยบก็มี
ข้าวโพดข้าวหอมแดงนะคะแล้วก็ตัวข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะรวมไปถึงมีผลิตภัณฑ์ของทางอื่นๆอีกมากมาย
หรือว่าจะมาทางนี้นะฮะสวนลุงไกลวังน้ำเขียว โอ้เป็นแบบสับปะรดนะครับโลละเจ็ดสิบหรือว่าจะเป็นแบบน้ำปั่นสับปะรดก็ได้เนาะ
ข้าวโพดอบกรอบขนมอบกรอบนะคะมีให้เลือกเยอะเลยใครสนใจอยากรับประทาน เชิญได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับท่านใดที่
วังน้ำเขียวนครราชสีมาสวนลุงไกลวังน้ำเขียวเหมือนกันอันนี้
ซื้อสินค้าครบสามร้อยบาทอย่าลืมมาหมุนวงล้อรับของรางวัลกันด้วยนะคะซึ่งของรางวัลก็จะมีให้เลือกเยอะเลยฝากด้วยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้
อุ้ยนี่ อันนี้เป็นแบบว่าแหนมนะครับแหนมเห็ดนะทุกคนนี่เป็นแบบ แหนมเห็ดสามอย่างนะฮะ นี่ผักสลัดปลูกดินปลอดภัยหวานกรอบสดใหม่เหมือนเด็ด
ขออนุญาตเข้าไปประชาสัมพันธ์สักครู่นะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในช่วงต่อไปขอบคุณค่ะ
ออกจากแปลงนะครับ ฟิลเล่ กินคอร์สเนี่ยแบบเยอะมากเลยทุกคน เห็นไหมมีน้ำสลัดด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศร้านโซนแรกนะเดี๋ยวพับเดินดู เรื่อยๆ อ๋ออันนี้เป็นแบบพวกชาเป็นโจ๊กไรเบอรี่นะฮะมีเครื่องดื่มมีแบบ น้ำมอนเบอรี่หกสิบห้าบาทนี่ขมิ้นขัดผิวก็มี อาจจะแบบลองเดินนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบงานเกษตรนะเป็นเอ่อ ของขายแบบจาก ฟาร์มนะ สเปรย์ไล่ยุงเฮ้ยอันนี้เป็นน้ำ โรงงานเชียงท้าออร์แกนิกเฮิร์บแลนด์ เป็นไง ทางด้านนี้มีมะม่วงด้วยนะครับทุกคนมะม่วงมะม่วงปลาตะเพียน มีมะม่วงปลาตะเพียนกิโลละแปดสิบมะม่วงน้ำดอกไม้กิโลละแปดสิบมะม่วงปลาตะเพียนแบบนี้มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ขายด้วยตรงนี้เป็นคราฟต์เบียร์นะครับ คราฟต์โซดาคราฟต์เบียร์ มะม่วง โอ้มะม่วงมะม่วงน้ำปลาหวาน
ถ้าเป็นชุดชุดละห้าสิบชุดเล็กครับ
หอมมากเลย
ห้าสิบเจ็ดสิบ
มะม่วงนะฮะ ไปดูโซนอื่นๆเพิ่มเติม โซนด้านนี้ก็จะมีแบบว่าเสื้อผ้านะครับเนี่ยเขาก็จะอยู่ติดๆกันที่เสื้อผ้าสวย นี่ มาดูด้านนี้นะฮะ นี่ ของกิน อ๋อ อันนี้เป็นส้มโออันนี้คือจาก กลุ่มเกษตร กลุ่มเกษตรกรคลองวานนะครับมาจากประจวบคีรีขันธ์นะ ขายส้มโอเนี่ยเห็นไหม มีส้มโอขาวน้ำผึ้งส้มโอผสมส้มโอทับทิมสยามเนี่ยนะฮะก็อยู่ที่ส้มโอขาวน้ำผึ้งร้อยหนึ่งส้มโอผสมร้อยยี่สิบแล้วก็ส้มโอทับทิมสยามร้อยหกสิบบาทนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นส้มตำ ตำทงตำไทยอะไรเงี้ยนะมาจาก ครัวเพชรบูรณ์นะครับ อืม จังหวัดอุบล ฟาร์มฮักอ๋อเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าหมูยอขนมปังปาเต้กล่องละหนึ่งร้อยบาทมีหมูยอพริกไทยดำ เนี่ยหมูยอต่างๆนานาแบบอยากได้อะไรก็ลองแวะมาแบบ หมอหมูยอ ไปเดี๋ยวแบบ ขอเดินดู ขอดูกัน ไปมีทุเรียนด้วยทุกคนนี่ ทุเรียนทุเรียนนี่ มันเป็นแบบทุเรียนทอดนะถุงละสองร้อยห้าสิบ ด้านในก็มีทุเรียน ทุเรียนกรอบไร้น้ำมันสามร้อยห้าสิบบาทแต่แบบมีเยอะแยะเลยด้านในก็มีอุ้ยด้านในมีผลไม้ด้วยเดี๋ยวพาไปดูผลไม้ด้านนี้นะฮะ นี่เห็นไหมทุเรียนทอดมันทอดอะไรแบบต่างๆนานามีกล้วยด้วยนะครับ กล้วย หรือว่าจะเป็นสละนี่แต่ความทันเจ็ดสิบบาทนะครับ อ๋อนี่ โอ้นี่ อ๋อไร่สีทองคำนะจันทบุรีนะฮะ อยากได้ลองแวะมานะทุกคนในกล่องละเจ็ดสิบบาทเขาแกะพร้อมทานพร้อมรับประทานกันเลยทีเดียวข้าวกล้องข้าวกล้องนี้จากสกลนครนะครับข้าวกล้องอินทรีย์ข้าวหางข้าวหางสกลนครอืมเป๊ะอยู่นะ
เอ๊ยยังไม่น่าจะถึงค่ะ
มาทางนี้นะครับ อันนี้เป็นเมลอนญี่ปุ่นปั่นนะฮะโอ้สูตรหนึ่ง original ห้าสิบบาท อ๋อเขามีสูตรสองอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นกล่องก็ได้กล่องละกล่องใหญ่หนึ่งร้อยนะครับนี่เมลอนกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท ลูกใหญ่ๆอันนี้ฝั่งนู้นก็ขายเมลอน นี่เมลอนสุพรรณฟาร์มนะครับ จากจังหวัดสุพรรณบุรีเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็คือซื้อเป็นกล่องก็ได้ทุกคนซื้อเป็นกล่องก็คือกล่องใหญ่กล่องละร้อยนะครับ สองกล่องร้อยแปดสิบถ้ากล่องเล็กก็ห้าสิบบาท ซื้อเป็นโลไปเลยก็ได้นี่กิโลละร้อยลูกใหญ่ๆลูกหนึ่งก็น่าจะสองสองโลมา <laughs> ไม่รู้ มาด้านนี้เป็นของชุมพรนะครับ อุ้ย กล้วย กล้วยเล็บมือนางเนี่ยเราชอบกินมากเลยกล้วยเล็บมือนางอบแห้งของทางใต้อะอร่อยมาก อันนี้คือแปลงใหญ่แปลงใหญ่ทุเรียนพะโต๊ะนะครับจากจังหวัด จังหวัดชุมพรนี่หวีละสามสิบสี่สิบห้าสิบ สามสิบสี่สิบห้าสิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ อันนี้มาจากจังหวัดสงขลานะครับร้านทางไทยจังหวัดสงขลาเอ้ยยังมีเป็นแพ็คเป็นแพ็คแพ็คละสองร้อย
ถุงละร้อยแปดสิบค่ะปกติขาย
นี่มีปลามีรู้ทุกอย่างแบบเยอะแยะมากมายเลยทุกคน สงขลานะครับจากสงขลา เดี๋ยว ทางด้านนี้ก็จะเป็นแบบศูนย์จำหน่ายสินค้าเกษตรชุมชนจาก Farm Outlet นะครับยังมีแบบว่าการจักสานต่างๆแต่ว่าแต่ว่าแม่คติไว้ว่าแบบถ้าต้องการโทรตามนะ นี่กระเป๋า กระเป๋ารุ่นโปร่งใส ใส่อะไรเห็น นี่อันนี้คือแบบของเยอะมากเลยทุกคนเราเดินแบบเรื่อยๆนะ ขนมหอยหัวหิน ขนมหอย นี่เห็นไหม ศูนย์ OTOP หัวหินนะครับ อันนี้คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขนมหอยหัวหิน ด้านนี้ก็มีอะโวคาโดปั่นเหมือนกันอุ้ยนี่เขามีแบบเป็นกล้วยนะครับอันนี้ของจังหวัดเพชรบูรณ์ก็มีมะขามหวานนะครับมะขามหวานสีทองแกะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทมีกล้วยนะครับแล้วก็มีเป็นพวกแบบมะขามเอ่อคลุกเกลืออะไรเงี้ยมะขามดองอะไรเงี้ยนะ นี่เห็นไหม นี่แมคคาเดเมีย ถุงเล็กร้อยหนึ่งนะครับถุงใหญ่ห้าร้อยกรัมสามร้อยเก้าสิบบาท ก็จะเป็นแบบน้ำปั่นอะโวคาโดปั่นหรือจะเป็นอะโวคาโดพร้อมรับประทานก็มีนะครับสับปะรดพันธุ์ไทยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอะโวคาโดหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ โอ้ยคือแบบอยากกินสับปะรดปั่นอยู่นะแต่ว่ากลัวมันจุดๆ <laughs> เฮ้ย กายศาสตร์ อันนี้มาจากนครปฐมนะครับก็จะมีผักมากมากมายหลายอย่างมีกายศาสตร์มีบวบสามสิบห้าบาทถุงละสามสิบห้าถุงละสี่สิบแล้วแต่แล้วแต่ชนิดที่แบบว่า เอ่อ จำหน่ายเนาะผักออร์แกนิกเนี่ยจากสวนแพ็คละสามสิบห้าบาทสามแพ็คหนึ่งร้อยนะครับ ดูนี่มีแบบ มะเขือเทศ มะละกอนะฮะ นี่ของกินแบบเยอะแยะเลย อันนี้คือจากฟาร์มห้วยพลูนครปฐมนะครับร้านผักบ้านต่ายนะครับอันนี้ก็ ถ้าใครแบบว่าสนใจก็ลองแวะมาที่บริเวณการจัดงานได้เลยนะมีผักออร์แกนิกแบบหลายร้านนะครับแล้วก็ผักสดๆนะครับนี่มีแบบเยอะมากเลยนะ มะเขือกระเทียมนะครับพริกอะโวคาโดนี่อันนี้ มาหูมีแบบว่า ข้าวโพดอ่อนนะครับหรือว่าจะเป็นมะระนะครับเจ็ดสิบบาทมะนาวถุงละสามสิบห้านะครับหน่อไม้ฝรั่งก็มีนะเห็ดชนิดต่างๆก็ถุงละสามสิบห้าบาทกระถินชะอมนะฮะ หรือว่าจะเป็นแบบผักอื่นๆนะฟักทองฟักทองเขาแบ่งขายนะทุกคน นี่อย่างนี้เลย ให้ดูบรรยากาศนะนี่ Farm Outlet Fair นะครับก็จะมีแบบว่างานประมาณนี้นะเขาก็จะขายสินค้าแล้วก็ ขายของไปไปไปเดินดูต่อ ด้านนี้ ด้านนี้มีอะโวคาโดนี่ก็จากเพชรบูรณ์นะครับอะโวคาโดแฮทนะครับลูกละสี่สิบบาทสามลูกหนึ่งร้อยคือแฮทเนี่ยเป็นเจ้าพ่อของอะโวคาโดเลยนะ คือแบบว่าเป็นแบบจุดเป็นสูงสุดของอะโวคาโดแล้วนะแฮทเนี่ยลูกละสี่สิบนะครับคือเรา <laughs> ปีที่ปีปีอื่นๆนะกินบ่อยปีนี้ยังไม่ได้กินเลยอ่ะปีที่แล้วเนี่ยผมหมดกับอะโวคาโดไปเยอะมากส่วนมากซันจะซื้อเป็นแฮทจะแบบไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่มันราคาก็นะเราก็จะกินเป็นอะไรนะ พันอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะอีกพันหนึ่งอ่ะ อ่ามะขามหวานนี่มะขามหวานสีชมพูไร้เมล็ดนะครับสองร้อยบาทนี่มีกล้วยกล้วยตากและกล้วยหนึบนะครับ กล่องละหนึ่งร้อยกล้วยตากกล้วยหนึบกล่องละหนึ่งร้อยบาท มีแบบว่ามะขามหวานสีทองนะฮะ มีมะขามหวานอะไรต่างๆจากเพชรบูรณ์อ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านนี้ด้านนี้ร้านหนูจวบนะร้านหนูจวบก็มาจากประจวบคีรีขันธ์นะครับด้านนี้ก็จะมีหมูฝอยแป้นมีหมูฝอยอ่าหมูฝอยยายแป้นนะฮะหมูฝอยยายแป้นอยู่ที่กล่องละแปดสิบห้าด้านนี้จะเป็นน้ำน้ำสับปะรดผลสด น้ำสับปะรด มันมีอะไรให้เราแบบว่า จี๊ดจี๊ดจ๊าดตลอดเลยเนาะ เนื้อแดดเดียวเนี่ยด้านในนะครับหรือว่าจะมีเป็นแบบผลิตภัณฑ์อื่นๆก็เยอะแยะเลยนะปลาใบไผ่ปลาใบไผ่ปลาเล็กๆอะนะกระยาศาสตร์ก็มีนี่ถุงละห้าสิบห้าบาทนะครับหรือว่าจะเป็นพวกน้ำน้ำปลาน้ำตาลนะครับ น้ำปลาร้าอันนี้ปลาปลาถุงละสองร้อย ถุงละสองร้อยหรือว่าจะมีแบบไตปลาแห้งไตปลาแห้งก็มีครับ ปลาปลากรอบปลากรอบนะ ร้อยห้าสิบปลาทูก็มีร้อยห้าสิบบาท นี่ราคาก็แบบปกตินะราคาแบบว่าไม่ได้แพงนะทุกคนเนี่ยแบบแวะมาได้เลยเนี่ยถุงละแปดถุงมันอยู่ที่แบบถุงละแปดสิบถุงละร้อยอะไรเงี้ยนะแบบเยอะแยะเลยเนี่ยมีปลาต่างๆก็คือมางานเดียวเราก็จะได้ไปทั่ว <laughs> ทั่วประเทศไทยนะครับเพราะว่าเขาก็จะมีแบบจัดมาหลากหลายจังหวัดนะกล้วยหอมทองอันนี้คือจังจังหวัดชุมพรนะครับกล้วยหอมทองถ้ำสิงห์นะก็อยู่ที่หกสิบบาทถึงร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ใบเหลียงใบเหลียงอุ้ยใบเหลียงอันนี้เราชอบกินมากใบเหลียงผัดไข่อ่ะทุกคนตอนลงใต้นี่จะกินใบเหลียงผัดไข่บ่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นอะโวคาโดนะฮะ เดี๋ยวภาพไม่ใช่อะโวคาโดเมลอนนะฮะเมลอนญี่ปุ่น เมื่อสักครู่ลูกโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้ก็จะมาจากสุพรรณบุรีนี่ไงถ้ากล่องเล็กห้าสิบกล่องใหญ่หนึ่งร้อยนะครับสองกล่องร้อยแปดสิบ ขนมแม่เอ๋ย นี่มีแบบขนมขนมแม่เอ๋ย อ่าอันนี้คือโรงงานขนมแม่เอ๋ยนะครับจังหวัดนครปฐมเขาจะมีเป็นแบบอย่างนี้เลยอ่ะ ขนมแกงบวชตาแม่เอ๋ย ขนมเปี๊ยะนะฮะ อ๋อก็จะมีแบบว่านี่แบบบรรยากาศงานแบบน่ารักน่ารักเนาะซื้อน้ำซื้อน้ำปั่นมานั่งกินซื้อขนมมานั่งกินอะไรอย่างเงี้ยได้ชิลมากเลยอ่ะอันนี้คือ Dairy Home จากจังหวัดนครราชสีมานะครับ อุ้ยจังหวัดบ้านเราจังหวัดบ้านเราอุ้ยนี่มีแบบนม นมเม็ดด้วย อืม เป็นนมนมเป็นเมล็ดเมล็ดแล้วก็มีนม เดี๋ยวขอดูกัน Dairy Home เดี๋ยว ขนมปังเพื่อสุขภาพ อ๋อนี่มีแบบ ของกินแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาซื้อนมเรามาซื้อนมไปกิน อันนี้มาจากชัยนาทนะครับ อืมได้ครับ ของดองของดองขนมนมเนยนะฮะ ข้าวหมาก มีข้าวหมากด้วยอันนี้จากลพบุรี ข้าวหมากมีมะมีข้าวโพดมีอะไรเงี้ยนะ อ่ะเดี๋ยวลองเดินดูซิว่าเป็นอะไรต่อเนื่อง <laughs> งานก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบว่างานใหญ่มากนะทุกคนก็จะเป็นงานขายสินค้าแบบ งานเกษตรนะ ขายอยู่ตรงนี้ เนี่ยมาซื้อมาช้อปปิ้งมาดูสินค้าอะไรต่างๆได้นะครับตรงนี้จะเป็นของจังหวัดราชบุรี มาดูของราชบุรี นี่เลยทุเรียนนะครับอ๋อมีขนุนแบบขนุนก็หนึ่งร้อยนี่มีแบบผักกรอบ ผักกรอบนะครับ โอ้เราอยากได้อันนี้เนาะ เป็นมะม่วง หนึ่งละร้อย นี่ขนม เดี๋ยวลองมาดูฝั่งทางด้านนี้ อ๋อ นี่เป็นแบบว่ามะพร้าวน้ำหอม อืม อันนี้ฝรั่งนะฮะ นี่ก็คือ จากราชบุรีก็คือร้านเดียวกันนะก็จะแบบวนๆนี่ ทุเรียนทุเรียนทอดสองร้อยนะครับหรือว่าจะเป็นเกล็ดๆอย่างนี้อุ้ยนี่สองร้อยห้าสิบบาท เยอะแยะเลย ธัญพืชนะครับ มีแบบถุงละร้อยสองร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยนะ อันนี้มาจากลพบุรี มีข้าวด้วยทุกคนนี่เห็นไหมข้าวหอมมะลิทุ่งพุจังหวัดลพบุรีนะครับ อืมมีข้าว มีข้าวมีข้าวโพด ขนมปัง หรือว่าจะเป็นแบบส้มโออะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบร้านอ๋อเป็นด้านหลังนะฮะ นม ดารี่โฮมจากจังหวัดนครราชสีมาเมื่อสักครู่ มันมีนมเม็ดด้วยอ่ะ แต่ว่าเรากินเป็นโยเกิร์ตดีกว่า กินเป็นกรีกโยเกิร์ตดีกว่า อ๋อ ครับ ตอนนี้นะ โยเกิร์ตมันมีอะไรบ้างอ่ะ น่าได้มาแล้วนะครับเราซื้อโยเกิร์ตโยเกิร์ตไปสองแล้วก็นมสดนะครับจากนี่นี่แบบว่านมก็คือเป็นแบบว่ากินโยเกิร์ตนะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปกินน้ำปั่นตรงนู้นอะโวคาโดปั่น เราต้องแบบรักสุขภาพ <laughs> อุ้ย เขามีแป้งด้วยอะแป้งไดฟุกุสำเร็จรูปแป้งไดฟุกุกวน นี่เห็นไหม แป้งไดฟุกุเนี่ยมีแบบเยอะแยะเลย อยากซื้ออะไรมาซื้อแป้งมาซื้อแป้งก็ได้ทุกคนอ๋ออันนี้เราเดินเอ้าเราเดินครบแล้วนะเนี่ยงานอ่ะ แล้วเราก็ต้องไปซื้อของกินแล้วต่อไปอ่ะ เฮ้ยที่แรกว่าเราจะไม่ซื้อของอะไรเยอะเพราะว่าไม่ได้เอากระเป๋ามาถ้าซื้อปุ๊บมันต้องถือ <laughs> สรุปต้องถือกลับบ้านนะใช่ไหมเนี่ย แต่ก็อยากได้ไงมามาถึงปุ๊บก็อยากได้นู่นอยากได้นี่อยู่นะผักก็อยากได้เดี๋ยวไปซื้อน้ำซื้อน้ำปั่นกินดีกว่า นี่น้ำปั่น ดูเยอะแยะเลยอะ หาของกินกันแล้วก็ค่อยไปนั่งกิน เดี๋ยวทุกคนกินอะไรดีระหว่างอะโวคาโดปั่นกับ เมลอนปั่นเอาอะโวดีกว่าเนาะอะโวอะโวดีกว่าเนาะ <laughs> ตรงนู้นเป็นเมลอนปั่นไงแต่ว่าตรงนี้เป็นอะโว กินอะโวดีกว่า สับปะรดปั่นเลยปะล่ะ นี่ตอนนี้เรามากินเป็นอะโวคาโดนมสดนะครับเพราะว่าแบบ ถ้าอะโวคาโดน้ำผึ้งมันก็จะหวานเกินนี่แบบ อันนี้อร่อยนะเนี่ยอร่อยมากเลยนะแต่ว่ามันก็จะแค้นคอ <laughs> ถ้ากินแล้วมันจะแค้นคอนะอันนั้นนะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะแบบว่าน่ากินมาก นี่ นี่เห็นไหมด้านนี้ เดี๋ยวเรากินอะโวคาโดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปกินกับ โยเกิร์ตนะครับ ได้มาแล้วอะโวคาโดปั่นหกสิบบาทนะครับ เดี๋ยวไปเดินดู อื่นๆต่อ โอ้มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งมีเหมือนมีผลไม้อ่ะทุกคน ลำไย โอ้ ลำไยเป็นแบบถังๆนี้เลย ร้อยสิบห้าบาท มะพร้าวเจาะหัวพร้อมทาน ลูกละยี่สิบห้าบาทโอ้น่ากินนะ มะพร้าวเจาะหัวพร้อมทานยี่สิบห้าบาทเองอะทุกคน มะพร้าว โอ้ อ๋อก็คือสามารถเอาไปกินได้เลยอ่ะ อ่ะก็คือเราไปกินเราอ่ะเดินกินโยเกิร์ตเราไปกินโยเกิร์ตมาแล้วนั่งกินเดินไปกินไป อร่อยมากโยเกิร์ตเขาว่า ตรงนู้นน่ะยี่สิบแปดบาทนะแล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะมีมะพร้าวด้วย มะพร้าวพร้อมรับประทาน อ๋อนี่มันเป็นมะพร้าวมะพร้าว สิบห้าบาทถ้าเป็นลูกอย่างนี้ลูกละสิบห้าบาท แต่ว่าถ้าเป็นลูกแบบทำพร้อมกินพร้อมรับประทานเลยก็จะอยู่ที่ยี่สิบห้าบาท เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอามะพร้าวไปกินดีกว่า ได้มาอีกแล้วนะอันนี้เป็นมะพร้าวนะครับมันจะเป็นแบบว่ามะพร้าวแล้วเขาจะให้ช้อนมาด้วยก็คือซื้อแบบนี้ได้ช้อนได้ช้อนไปกินนี่ไงด้านในเขาจะมีแบบว่าเป็นจุดไปนั่งเล่นตรงนู้นได้นะ นี่แกะมาแล้วกินกินน้ำไปแล้วแกะไปแล้ว น้ำอร่อยดีทุกคนนี่ลูกละยี่สิบห้าบาทแต่ถ้าใครแบบว่า จริงๆอ่ะถ้าสมมติเราจะกินเลยอ่ะเราเอาเป็นลูกละสิบห้าบาทก็ได้เพราะว่าเขาก็เขาก็จะแบบ ทำให้อยู่แล้วเนาะแล้วก็เอามานั่งกินได้หรือว่าถ้าใครแบบว่า จะซื้อกลับบ้านก็ขนกลับไปเลยลูกลูกละสิบห้าบาทลำไยเป็นลังละร้อยสิบห้าบาท ดีมาก นะประมาณนี้นะฮะ อ่านี่เลยนะครับบรรยากาศงานก็ จะมีแบบร้านขายของกินแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ งานจะเริ่มวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด นะครับ สิบสามถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด